สวัสดีครับ พบกับ SHOTLOOKNANG วันนี้เรามาติดตามข่าวสารล่าสุดจากวงการฟุตบอลกันครับ มีการเปิดเผยถึงอนาคตของดาวเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในเร็วๆนี้ โมฮาเหม็ด ซาลาห์เผยถึงอนาคตของตัวเองกับลิเวอร์พูล โมฮาเหม็ด ซาลาห์แนวรุกคนสำคัญของลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองว่า ในเวลานี้เขาต้องการที่จะสนุกกับการเล่นฟุตบอลและช่วงเวลาปัจจุบัน โดยยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องการต่อสัญญาใหม่ ซาลาห์ซึ่งเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นระยะเวลา สาม ปี รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สัญญาของเขากับหงส์แดงกำลังจะหมดลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ซึ่งเขาได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมานานกว่า แปด ปี และทำไปแล้ว สองร้อยสิบสาม ประตูจากการลงสนาม สามร้อยห้าสิบเอ็ด นัด ถือเป็นดาวซัลโวอันดับ ห้า ตลอดกาลของสโมสร ในขณะที่หลายฝ่ายกังวลเกี่ยวกับการต่อสัญญาใหม่ของเขาล่าสุด ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปี ได้เปิดเผยถึงทิศทางอนาคตของตัวเอง โดยกล่าวว่า ก่อนฤดูกาลนี้จะเริ่ม ผมก็คิดว่ายังเหลือสัญญาอีกหนึ่งปี และเรามาสนุกไปกับมัน อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องสัญญาใหม่ดีกว่า ผมไม่อยากคิดถึงปีหน้าหรืออนาคต ผมแค่อยากสนุกกับปีสุดท้ายของสัญญา และจากนั้นเราค่อยมาดูกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ใช้ชีวิตในแต่ละวัน และต้องขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ผมได้มาอยู่ที่นี่ สำหรับซาลาห์เขาปรับตัวเข้ากับการคุมทีมของอาร์เน่อ สล็อต กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากที่สามารถทำประตูได้ สอง นัดติด ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะใน สอง นัดแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ สำหรับข่าววันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในข่าวต่อไปครับ สวัสดีครับ